สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับเราแบบนี้นะคะรับรองว่ามีเรื่องดีๆเกี่ยวกับสุขภาพความสวยความงามมาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะเพาเชื่อว่าทุกคนโดยเฉพาะสาวๆมีคำถามแน่นอนว่าจะทำยังไงดีให้หน้าของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสดูนวลเนียนไม่มีริ้วรอยไม่มีจุดไม่มีฝ้าไม่มีรอยหมองคล้ำปัญหาเยอะอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต้องเสียเงินเป็นแสนเข้าคอร์สไหมมาถามพี่เอกกันดีกว่าพี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอกจะแก้ไขปัญหาของเขายังไงดีคะ
ความจริงแล้วปัญหานี้นะครับในโลกนี้ก็เริ่มเพิ่งมีการแก้ไขนะครับจากการรับประทานเข้าไปสมัยก่อนก็แก้ไขด้วยการฉีด
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็พบกันที่เกาหลีครับก็ศัลยกรรมทีเดียว
โอ้โหเปลี่ยนหนังหน้า
เนื่องแต่ว่าวันนี้ผม เปลี่ยนเลยครับบางคนเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วว่ากลับประเทศไม่ได้ครับ
อ่าจริงไม่ตรงพาสปอร์ต
เขาพาสปอร์ตไม่ผ่านถูกต้องครับก็วิธีการง่ายสุดนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งออกมานะครับก็คือ
ค่ะ
SOP Salmon Ovary Peptide
ก็คือตัวหน้าตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับเขาพิสูจน์ออกมาแล้วครับว่าในปลาแซลมอนนะครับไข่ของปลาแซลมอนเนี่ยนะครับมีสารสำคัญเยอะมากนอกจากจะมีอะมิโนเยอะนะครับยังมีสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อว่า
ค่ะ
growth factor
อ่า
ตัวนี้ครับสำคัญมากๆเลยนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับอย่าลองนะครับแต่ผมแนะนำก่อนวิธีการดูง่ายๆคือเมื่อเรากรีดที่ผิวตัวเองใช้คัตเตอร์กรีดก็ได้นะครับแต่อย่าไปทำเองที่บ้านนะครับอันนี้เจ็บแน่ๆครับเมื่อกรีดนะครับจะมีน้ำนอกจากเลือดแล้วจะมีน้ำใสๆออกมาด้วย
ฮะ ค่ะ อ่าน้ำใส
ครับหรือระหว่างช่วงที่เรารักษาหรือกำลังดูแลตัวเองอยู่นะครับระหว่างที่แผลกำลังจะหายก็อาจจะมีน้ำใสๆออกมาตัวนี้นะครับมีปริมาณ
ๆค่ะ อ่า
growth factor สูงมาก ครับร่างกายเราสร้างได้เองอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่จะเสื่อมลงเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
ครับสังเกตว่าคนอายุมากขึ้นนะก็จะเสื่อมได้เร็วแล้วก็สร้างตัวเองได้ช้าลงตัวนี้มีความสามารถในการฟื้นฟูเซลล์ผิว
อืม ค่ะ
รักษาแล้วก็ซ่อมแซมพวกเป็นเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยหรือรอยแผลเป็นนะครับในตัว
อืม
SOP ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสามารถเติมสารตัวนี้เข้าไปได้เลย
โอ้คือพี่เอกจะหมายความว่าสมมุติว่าถ้าใครยังเป็นหนุ่มเป็นสาววัยยังแข็งแรงอยู่ถ้าหากคุณเป็นแผลปุ๊บมันต้องมีน้ำใสๆมาก่อนเลือดแต่ถ้าเราอยู่ในวัยที่ชราแล้วผิวพรรณของเรามัน
แทนที่จะต้องรอสร้าง น้อยลงสร้างได้ยากขึ้น
อ๋อคือไอตัวน้ำใสๆมันจะไม่มี
มีครับแต่ว่ายากขึ้นสังเกตได้เลยว่าวันนี้ครับระหว่างเด็กกับคนสูงอายุหรือคนแก่นะครับถ้าวันนี้ต้องผ่าตัดตำแหน่งเดียวกันหรือพร้อมกัน
แต่มันน้อยลง ค่ะ อืม
คนแก่อาจจะเสียชีวิตง่ายกว่าแล้วก็อาจจะรักษาตัวเองได้ยากกว่านะครับวันนี้ครับคนหนุ่มดูแลตัวเองได้ง่ายกว่ารักษาตัวเองได้ง่ายกว่าก็เพราะมีสารตัวนี้ยังเยอะอยู่
อืม ค่ะ อ่า
ครับแต่แทนที่นะครับเราจะต้องรอให้ตรงนี้เสื่อมไปแล้วเราดูแลตัวเองได้ยากขึ้นเราก็เติม growth factor เข้าไปสู่ร่างกายเราได้เลย นะครับ
ว้าว
ตัวนี้เมื่อเราเติมเข้าไปนะเกี่ยวกับเรื่องพวกริ้วรอยรอยแผลเป็นเนี่ยจะดูแลได้ดีขึ้นนะครับรักษาได้ง่ายขึ้นด้วยแต่สำคัญกว่านั้นครับนอกจากนั้นนะครับเราสกัดมาจากปลาแซลมอนแล้วปลาแซลมอนมีสารสำคัญชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นสารที่เขาเรียกเด่นมากๆเลยนะครับชื่อว่า
ค่ะ อืม
astaxanthin สารตัวนี้ครับมีฤทธิ์มากกว่าวิตามินซีเนี่ย 6,000 เท่า
โอ
คือมีสาร้ต้านอนุมูลอิสระที่เยอะกว่ามากๆนะครับเพราะฉะนั้นครับเมื่อเยอะกว่าเนี่ยก็สามารถดูแลเกี่ยวกับเรื่องความกระจ่างใสของผิวได้นะครับทำให้ผิวหน้าของเราดูใสขึ้นนะครับดูแลดูขาวขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยครับตัวนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ ว้าว
นอกจากนั้นนะครับพวกฝ้าพวกกระเนี่ยก็ทำให้เราเรียกว่าจางดูจางลงได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย
อุ้ยดีมากเลยนะเพราะจริงๆแล้วสำหรับใครนะคะที่เป็นกระหรือว่าเป็นฝ้าเนี่ยเครียดเลยนะเพราะว่าคุณต้องไปเข้าคอร์สยิงเลเซอร์
ใช่ครับ
แล้วพอยิงออกมาปุ๊บเนี่ยยังไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะเพราะว่าผิวเราบางลงพอโดนแดดปุ๊บมันเป็นหนักมากกว่าเดิม
โดนแดดไม่ได้ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเราทานแบบนี้เห็นผลง่ายกว่าด้วย
ใช่ครับแล้วผมให้อย่างสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ครับถ้าวันนี้เราเดินเข้าคลินิกเลยนะครับ ถ้าคุณหมอเห็นว่าเรามีรอยแผลเป็นที่หน้าเยอะหรือเขาเรียกว่ารูขุมขนเรากว้างเนี่ยวิธีการง่ายสุดก็คือยิงเลเซอร์ทำให้ผิวหน้าเราบาดเจ็บ
อ่า ค่ะ
ถามว่าทำไมทำให้ผิวหน้าบาดเจ็บแล้วมันจะช่วยรักษายังไงอย่างที่ผมบอกตอนต้นเลยก็คือเมื่อผิวหน้าบาดเจ็บสร้าง
อืม
growth factor ขึ้นมาเพื่อสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมา
อ๋อคือ
แทนที่จะให้เราเจ็บไหมฮะเปลี่ยนวิธีใหม่
จริงๆการยิงเลเซอร์คือการทำลายตัวเอง
ทำร้ายตัวเองครับ
เพื่อให้ผิวเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่
สร้างขึ้นมาใหม่ครับวันนี้ครับบางคนเนี่ยรูขุมขนเนี่ยกว้างมากๆครับแล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงไปที่รูขุมขนเลย
ค่ะ ค่ะ
ยิงไปที่ใต้เซลล์ตรงนั้นเลยครับแล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยมันตื้นขึ้นเพราะอะไรครับมันบาดเจ็บก็ต้องสร้างต่อมาสร้างเรื่อยเพื่อเติมเนื้อให้เต็มมากขึ้นก็คือการกระตุ้น
อืม
growth factor ในระดับหนึ่งนี่เอง
อ๋อแบบนี้นี่เองเพราะคุณผู้ชมนะคะสามารถเลือกเองได้เลยว่าคุณจะเลือกสวยแบบไหนนะคะระหว่างฉีกซองมาทานแคปซูลกับน้ำง่ายๆหรือว่าจะทำให้ตัวเองเจ็บก่อนแล้วค่อยสวยซึ่งมันไม่ยากเลยทางเลือกนี้ใช่ไหมคะแล้วสำหรับวิธีการทานนะคะต้องทานแบบไหนท้องว่างท้องไม่ว่าง
ใช่ครับใช่แล้วครับถูกต้อง ก็ร่างกายเรานะครับส่วนใหญ่แล้วจะฟื้นฟูร่างกายซ่อมแซมตัวเองเนี่ยอยู่ในช่วงกลางคืนซะมากนะครับเพราะนั้นนะครับก็รับประทานก่อนนอนก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือเรียกว่าเราเติมสารเข้าไปเพื่อทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูระหว่างนอนได้เลยก็ทำให้เราสะดวกต่อการดูแลตัวเองด้วยครับต่อการดูแลร่างกายด้วยก็จะต่อการฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายได้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะก็คือสามารถทานได้ก่อนนอนก่อนนอนก็วางไว้หัวเตียงก็ได้เนาะดื่มน้ำตามแล้วก็หลับไปเลยแล้วแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่พี่เอกเคยพูดอยู่แล้วว่าร่างกายของคนเราบางคนต้องปฏิสังขรณ์อย่างรุนแรงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคือ1เม็ด2เม็ดแตกต่างกันไหมเราสามารถบูตตัวเองได้ไหม
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ได้ครับถ้าสมมติเราเรียกว่าเราหนักหนักมากๆเลยนะครับเราไม่ต้องบูรณะเราปฏิสังขรณ์หรือก็เรียกว่าสร้างใหม่เลยคือทุบแล้วสร้างใหม่เลยครับก็ทาน2เม็ดได้ครับก็คือเช้ากับก่อนนอนก็ได้
โอเคระยะเวลาประมาณไหนถึงจะเห็นผลคะ
ได้ครับกระจายมือ กูตอบยากมากๆเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าบางต้องเห็นเขาเรียกว่าขออนุญาตนะต้องเห็นหนังหน้าก่อน
ต้องดูเคสต้องดูเคสอ่ะหนังหน้าเผาหนังหน้าเผาหนังหน้าเผามีกระอยู่
ต้องเห็นหนังหน้าก่อน โอ้ยโอ้ยอย่างนี้ก็ใช้เวลานะไม่นานมากครับก็ไม่ถึง1 เดือนนะครับก็
อืม น่าจะรู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นกระที่เป็นก็จะลดลง
โอ้ชัดเจนเลยครับ ใช่ครับเอาง่ายๆครับถ้าเกิดอย่างนี้นะครับต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการออกจากบ้านเลยนะครับออกจากบ้านแล้วคนจะต้องบอกว่าอุ้ยขอไปเป็นดาราดีกว่า
ค่ะ อืม เฮ้
เอ้ยยะ
ยจะมาจงมาจีบไม่ได้นะหญิงแต่งงานแล้วเราเล่นยังไม่แต่งงานนะคะโสดโสด
โอ้
<laughs> คุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากดูดีตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะทานตัวนี้แล้วค่ะหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะความขาวมาเยือนคุณแน่นอนรูขุมขนที่กว้างก็จะกระชับริ้วรอยต่างๆค่ะรวมไปถึงภาวะใครที่ทำศัลยกรรมมานะ
แม่อันนี้แรงเลย ใช่ครับ
แล้วต้องการพักฟื้นร่างกายไม่ว่าคุณจะทำหน้าอกทำจมูกกีตาอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้สารอาหารสำคัญจากผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยพักฟื้นได้เร็วมากยิ่งขึ้น
อือฮึ ใช่ครับถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่รักสุขภาพรีบๆโทรมาเลยค่ะตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์ SOP ค่ะคุณสามารถโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้แล้วก็ข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์คอยตอบคำถามสุขภาพของคุณอยู่แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอกมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ